เรื่องอะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเค้าคนนั้นที่มีประเด็นกับคุณนะคะสามไพ่ใบนี้ไพ่ขงเบ้งพญายมราชแล้วก็พระเกศมงคล ต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องกับคนคนนี้นะคะ คือ 1 คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่ในตัวเขาหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็น พระเกศก็ได้ เป็นพ่อปู่พญานาคราชก็ได้ที่คุ้มครองตัวเขา หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาของเขาแหละค่ะ ที่เขานับถืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเป็นพระเกศมงคลขึ้นอีกความหมายหนึ่งก็คือ เขาอาจจะมีพระสยามเทวาธิราชที่เขานับถือแล้วก็คุ้มครองเขาอยู่ด้วยค่ะ ประมาณนี้นะ แต่ว่า สิ่งที่คุณควรรู้อีกอย่างก็คือคนคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายนะ เป็นคนชอบออกอุบายชอบวางแผน เป็นเจ้าจอมวางแผน เป็นคนเจ้าเล่ห์ อาจจะเป็นคนเจ้าเล่ห์ถึงไม่ซื่อตรงก็ได้นะในความสัมพันธ์นะคะ เพราะไพ่ขงเบ้งมันบอกถึงความเจ้าเล่ห์หลักแหลม ฉลาดแกมโกง แกมโกงก็คือไม่ได้ตรงไปตรงมา เขาเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้คือพวกคุณอ่ะมันมีการตัดจบไปแล้วนั่นเองนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเขาเล่นเกมอยู่ในเรื่องของการตัดจบและจะสร้าง issue สร้างประเด็นอะไรบางอย่างขึ้นมาเป็นดราม่าประมาณแบบนี้เขาเป็นคนชอบทำลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไป ไม่ตรงก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ ขอบคุณค่ะ